บทที่ สี่สองเก้าหก นี่นี้เฟยชานไห่ก็โง่หากผู้คนพูดถึงวิธีที่เขาได้รับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเขาสามารถมั่นใจและด้วยหัวของเขาสูงที่เขาได้รับมันด้วยวิธีการทางกฎหมาย นี่คือสิ่งที่ทำให้ครูมีชื่อเสียงโบราณและทันสมัยจีนและต่างประเทศแต่ทุกเหตุการณ์สากันให้ความสนใจกับครูที่มีชื่อเสียงแม้ว่าจะเป็นผู้รุกราน ที่เฮี้ยนเขาจะข่มขู่ชุดของการโกหกที่ยิ่งใหญ่ไม่ต้องพูดถึงเฟยซานไห่อย่างไรก็ตามหากผู้คนรู้ว่าเขาได้ตามล่าพ่อทางชีวภาพของเขาทั่วโลกเขาจะไม่มีชื่อเสียง เมื่อเรื่องอื้อฉาวนี้ถูกเปิดเผยมันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะพึ่งพาตำแหน่งของหัวหน้าครอบครัวต่อไปและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลาออก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาสามารถพยายามครั้งสุดท้ายของเขาและพูดว่านายเย่อย่างไรก็ตามพ่อของฉันและฉันมีคราบและไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกต่อไปดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะปล่อยให้ลูกชายของฉันเฟยเค้กซินเข้ามาแทนที่ สำหรับเฟยชานไหหากอเขาต้องสละบัลลังก์เป็นทางเลือกสุดท้ายเขาจะต้องสละที่นั่งของเขาให้กับลูกชายของเขา อย่างไรก็ตามเย่เฉินไม่ลังเลที่จะปฏิเสธเขาและกล่าวอย่างเย็นชาว่าอะไรเรื่องของเฟยฮาหยางกำลังจะโดนเปิดเผย และเจ้าต้องการให้พ่อของเฟยฮาหยางเป็นหัวหน้าบ้านหรือคุณคิดว่าใครเปื้อนมากที่สุดและใครเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าบ้าน ฉันนี้เฟยชานไห่เป็นใบ้จากนั้นเขาก็ตระหนักว่าเมื่อเย่เฉินโยนทฤษฎีสีอ่อนนี้ออกไปไม่เพียงแต่เขาและนายเก่าปฏิเสธแต่แม้แต่ลูกชายคนโตของเขาเฟยเกกซินก็ถูกปฏิเสธเช่นกัน เขาแค่อยากเสนอลูกชายคนที่สองของเขาแต่ในเวลานี้จิตใจของเขาก็กลับมาหาพระเจ้าทันทีเย่เฉินอยู่มาครึ่งวันแล้วเพียงต้องการให้เคซินเป็นหัวหน้าครอบครัวเฟยใช่ไหม เหตุผลที่ฉันไม่ได้พูดอย่างชัดเจนฉันต้องการทำเรือผลักไปตามมอน้ำอย่างแน่นอนเพื่อให้คนอื่นไม่มีอะไรจะพูด ถ้าฉันยังคงทำงานหนักในเวลานี้เมื่อเย่เฉินรำคาญมันจะไม่เป็นจุดจบที่ดีสำหรับฉันอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงสิ่งนี้เขารีบพูดว่านายเย่ เนื่องจากเป็นกรณีนี้ดังนั้นฉันจึงมีผู้สมัครที่เหมาะสมกว่าที่จะแนะนำ ในเวลานี้ลูกชายคนที่สองของเฟยชานไห่เฟยซือจินก็ตื่นเต้นมากแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีคราบใดๆ และเนื่องจากพี่ชายคนโตไม่สามารถสืบทอดตำแหน่งของหัวหน้าครอบครัวได้เขาจึงไปกับแนวโน้มและหยิบขึ้นมาสาเรตรูป นอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าพ่อของเขาจะขอตัวเองกับเย่เฉินในเวลานี้อย่างแน่นอนเย่เฉินมองไปที่เฟยชานไห่ด้วยความสนใจอย่างมากในเวลานี้และถามว่าคนที่เหมาะสมในการเลือกคืออะไรมาฟังกัน ไม่มีใครคาดคิดว่าเฟยชานไห่จะกำปั้นของเขาในมือทั้งสองข้างในเวลานี้และพูดด้วยความเคารพว่า นายเย่ในความเห็นถัดไปคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวคือหลานสาวของฉันเฟยเกกซิน ทันทีที่คำเหล่านี้ออกมาเฟยซือจินก็ล้มลงและเบลอออกมาพ่อเจ้าของตระกูลเฟยยอมให้ทำได้ยังไง เธอมันโง่เฟยชานไห่เหลือบมองเฟยซือจินและพูดอย่างโกรธแค้นว่าเจ้าหุบปากเจ้าซะ เฟยซือจินกลัวสายตาและต่อสู้กับสงครามเย็นและสามารถปิดปากของเขาด้วยความสนใจเท่านั้น เฟยเจี้ยนจงยังไม่คาดหวังว่าเฟยชานไห่จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วและเสนอโดยตรงเพื่อให้หลานสาวของเขาเฟยเกกซินเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาว่าสงสัยไม่ได้ในใจว่าชานไห่เห็นความตั้งใจของเย่เฉินและเริ่มยืมลาจากทางลาดเพื่อเอาใจเย่เฉินและเคซิน เย่เฉินมองไปที่เฟยเจี้ยนจงในเวลานี้และถามว่าอาจารย์เฟยเท่าเฟย คุณคิดอย่างไรกับข้อเสนอของเฟยซานไห่ศูนย์กลางของ เฟยเจี้ยนช่วยอะไรไม่ได้มากเขารู้ว่าความปรารถนาของเขาที่จะยึดตำแหน่งพระเจ้าแห่งบ้านของเขาในวันนี้ไร้ประโยชน์อย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าภายใต้อิทธิพลของเย่เฉินลูกชายของเขาเฟยชานไห่ไม่สามารถนั่งบนตำแหน่งของหัวหน้าครอบครัวต่อไปได้ นอกจากนี้ยังหมายความว่าแม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้ารับตำแหน่งพระเจ้าแห่งบ้านอย่างน้อยเขาก็ไม่ต้องซ่อนตัวอยู่ในทิเบตและหลีกเลี่ยงการถูกตามล่าและฆ่าในอนาคต บทที่ สี่สองเก้าเจ็ด เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาสามารถพูดได้ด้วยความเคารพว่าคุณเย่ฉันยังรู้สึกว่าการปล่อยให้เคซินเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยมองไปที่เฟยเกกซินและพูดว่านางสาวเฟยคุณคิดอย่างไร เฟยเค้กซินรู้สึกประหม่าเล็กน้อย ในความเป็นจริงเธอไม่เคยคิดที่จะยึดตำแหน่งของหัวหน้าตระกูลเฟยท้ายที่สุดครอบครัวเฟยไม่เคยปล่อยให้ผู้หญิงเป็นหัวหน้านอกจากนี้ความคิดก่อนหน้านี้ของเธอยังง่ายมากนั่นคือก่อนที่ปู่ของเธอจะตาย เธอจะพยายามต่อสู้เพื่อผลประโยชน์บางอย่างสำหรับพ่อแม่และสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้ครอบครัวของเธอถูกขับไล่และขับไล่หลังจากที่ปู่ของเธอจากไป กล่าวอีกในหนึ่งเธอเดิมต้องการมีตำแหน่งในครอบครัวเฟย ผ่านความพยายามของเธอเองแต่เธอไม่เคยต้องการที่จะเป็นผู้ดูแลครอบครัวนี้ ดังนั้นเธอจึงไม่แน่ใจเล็กน้อยในขณะที่และเธอไม่รู้ว่าจะดีได้อย่างไร เย่เฉินรู้ว่าเฟยเค็กซินแตกต่างจากซงวอนติงและเฮเลนาต้องการไม่มีพ่อและไม่มีแม่และมีความรักอย่างลึกซึ้งต่อนายทรงเก่า และในเวลาเดียวกันเธอเองก็ไม่มีความทะเยอทะยานเพียงต้องการดำเนินธุรกิจเล็กๆน้อยๆของจียิงทางได้ดีและในอนาคตลุงและลูกพี่ลูกน้องจะประสบความสำเร็จกับหัวหน้าครอบครัวและจะไม่สนใจในคอกเล็กๆของเธอเพื่อให้เธอมีชีวิตที่มั่นคง เหตุผลที่สิ่งต่างๆจะเปลี่ยนไปอย่างมากส่วนใหญ่เป็นเพราะแดนฟื้นฟูของเย่เฉิน นั้นดึงดูดใจอาจารย์เก่ามากเกินไปสำหรับเพลงอาจารย์เก่าดังนั้นพ่อและลูกชายของตระกูลทรงเกียรติจึงถือว่าทรงวอนติงเป็นหนามในสายตาของพวกเขา อาจกล่าวได้ว่าทรงต้องการถูกผลักไปตลอดทางโดยเย่เฉิน และผลักดันให้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าตระกูลซง สำหรับเฮเลนาเธอมีความทะเยอทะยานและความทะเยอทะยานเสมอแต่เธอไม่มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายนี้มาเป็นเวลานานและแม้กระทั่งถูกปราบปรามให้สุดขีดโดยโอลิเวียน้องสาวของเธอเป็นเย่เฉินที่ให้โอกาสเธอย้อนกลับและเธอทำตามแนวโน้มและพลิกจานได้สำเร็จ ในทางกลับกันเฟยเค้กซินดูเหมือนจะอยู่ระหว่างพวกเขาสองคนเธอไม่ได้มีความทะเยอทะยานแม้แต่น้อยอย่าง ซงวอนติงต้องการควบคุมครอบครัวซงและเธอไม่ต้องการให้เฮเลนามีความทะเยอทะยานในใจเพราะความเกลียดชังเธอต้องการตรงกลางของทั้งสองมากขึ้น แม้ว่าเธอจะมีความทะเยอทะยานแต่เธอก็ไม่ใหญ่พอที่จะควบคุมครอบครัวเฟยทั้งหมดในมือของเธอเอง เฟยเจี้ยนจงเห็นว่าเฟยเกกซินลังเลเล็กน้อยและหัวใจของเขาอดไม่ได้ที่จะประหม่าเล็กน้อย ท้ายที่สุดเขามีประสบการณ์และมีประสบการณ์และเขาได้เห็นสถานการณ์ปัจจุบันอย่างรวดเร็วอย่างชัดเจนเนื่องจากเย่เฉินไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นหัวหน้าตระกูลเฟยสถานการณ์ที่ดีที่สุดในขณะนี้คือการปล่อยให้เฟยเค้กซินประสบความสำเร็จ มิฉะนั้นหากใครประสบความสำเร็จเขากังวลว่าอีกฝ่ายจะโจมตีเขา ดังนั้นเขาจึงรีบพูดกับเฟยเกกซินว่าเคซินคุณเย่ถามเจ้ารีบอบตอบ เฟยเกกซินหันหันกลับมามองและพูดอย่างประหม่าว่าคุณเย่ ผมกลัวว่าฉันไม่สามารถมีบทบาทสำคัญเช่นนี้ได้ เย่เฉินชี้ไปที่เฟยชานไห่และพูดเบาๆว่าเขาไม่คิดว่าเขาไร้ความสามารถคุณต้องกังวลอะไรอีกการแสดงออกของ เฟยชานไห่กลายเป็นความขมขื่นทันทีเขายังรู้ว่าแม้ว่าเขาจะอายุมากกว่าเฟยเกกซินหลายสิบปีแต่ความสามารถในการจัดการของเขานั้นได้กว่าเฟยเค้กซินหนุ่มจริงๆอย่างไรก็ตามการถูกหยิบขึ้นมาและฝังโดยเย่เฉินดังนั้นโดยตรงใบหน้าของเขายังแขวนอยู่เล็กน้อย เย่เฉินเห็นว่าเฟยเค้กซินยังไม่แน่ใจจึงกล่าวว่าคุณเฟยด้วยสถานการณ์ปัจจุบันของตระกูลเฟย มีเพียงท่านเท่านั้นที่เป็นหัวหน้าครอบครัวท่านจึงสามารถประสานงานทุกอย่างภายในได้ท่านคิดถึงชายชราแล้วคิดถึงบิดามารดาและญาติของท่าน ถ้าท่านไม่นั่งอยู่ในตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวท่านจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้ชีวิตและความปลอดภัยในอนาคตของพวกเขาเมื่อพูดถึง เรื่องนี้เย่เฉินกล่าวเสริมว่าถ้าฉันไม่เข้าใจผิดก็ไม่ควรมีพ่อแม่ของคุณในหมู่สมาชิกในครอบครัวเฟยที่อยู่ที่นี่ในคืนนี้ใช่ไหม